สวัสดีค่ะสำหรับ part ที่หนึ่งนะคะ เราจะไปเรียนรู้การใช้งาน EndNote Web นะคะ ซึ่งก็ใช้งานไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันนี้นะคะสำหรับตัว EndNote Web นะคะ เป็นโปรแกรมออนไลน์สำหรับการจัดการจัดเก็บรายการทางบรรณานุกรมจากแหล่งต่างๆนะคะ เข้าใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีรูปแบบบรรณานุกรมที่หลากหลายต่อการใช้งานนะคะ มากกว่า สองพันสามร้อย รูปแบบนะคะ สามารถใช้งานร่วมกับโปรแกรมการจัดการเอกสาร Microsoft Word ได้ด้วยค่ะทีนี้นะคะเราจะไปดูในส่วนของประโยชน์นะคะ การจัดเก็บบรรณานุกรมก็ทำได้อย่างมีระบบนะคะ ช่วยลดภาระและก็เวลาในการจัดทำเอกสารนะคะ สร้างบรรณานุกรมได้หลากหลายรูปแบบนะคะ เพิ่มเติมแก้ไขได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ แชร์ข้อมูลและการอ้างอิงให้กับผู้อื่นได้ แล้วก็ Export ข้อมูลจากฐานข้อมูลออนไลน์ได้ค่ะอ่าแล้วก็ไปที่ my endnote web dot com นะคะ ยู อาร์ แอล นี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปที่ตัวเบราว์เซอร์นะคะ my endnote web dot com ค่ะนะคะรอสักครู่นะคะ ก็จะปรากฏหน้าแรกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเรามีการลงทะเบียนเรียบร้อย เราสามารถใส่ email address password sign in ได้เลย แต่ถ้าสำหรับคนใหม่เลยนะคะ เราก็ไปที่ register นะคะ เพื่อลงทะเบียนใส่ในส่วนของ email address นะคะ password นะคะ email address เนี่ยต้องเป็นอีเมลที่เราใช้งานอยู่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรากด register เนี่ย ตัวระบบจะส่งข้อความไปยังอีเมลนี้เพื่อให้เรากด activate หรือว่ายืนยันนั่นเองนะคะทีนี้ password นะคะ จะต้องมีตัวอักษรตัวอักขระตัวเลขนะคะ รวมกันแล้วอย่างน้อย แปด ตัวนะคะ แปด แปด หลักด้วยกันนะคะแล้วก็ re-enter password อีกครั้งนะคะถ้าใส่ผิดนะคะ ก็จะไม่ไม่ผ่านในข้อนี้จะขึ้นสีแดงนะคะแล้วก็ใส่ในส่วนของ first name ใส่ first name ใส่ last name ของเรานะคะ กรอกรายละเอียดในส่วนตรงนี้ให้ถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะอีเมลนะคะอ่าแล้วก็ใส่ตัวภาพที่ปรากฏตัวอักษรที่เห็นนะคะอ่าใส่ให้ตรงนะคะ ใส่ผิดก็จะไม่ผ่านนะคะ ตรงนี้แล้วก็กดที่ register หรือลงทะเบียนนะคะอ่าตรงนี้ก็จะมีการบอกว่าเราได้ส่งอีเมลไปยังอีเมลที่ได้เราได้ให้ไว้นะคะ แล้วก็เข้าไปเช็คใน inbox ของอีเมลของเรานะคะ อ่าก็จะเห็นว่ามี message เข้ามานะคะ อ่าแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันคลิก here to activate นะคะอ่าเราคลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะบอกว่าการลงทะเบียนของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดโอเคนะคะ เราก็จะสามารถ เข้าในส่วนของ email address แล้วก็ password ที่เราตั้งไว้ได้เลยนะคะ อะพอใส่ไปแล้วนะคะ กดที่ sign in ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้างบัญชีเพื่อการใช้งานตัว EndNote Web นะคะ อย่าลืมกด I agree หรือว่ายอมรับตรงนี้ด้วยนะคะ อ่าก็จะเป็น Account ของเราเรียบร้อยแล้ว Account นี้สามารถเข้าได้ทุกที่นะคะที่มีอินเทอร์เน็ต นะคะ อ่าก็จะมีการโชว์ในส่วนของเมนูต่างๆเนาะว่าเมนูต่างๆมีอะไรบ้างซ่อนอยู่ในในส่วนของเมนูหลักนะคะ อ่ามีการจัดจัดกลุ่มอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มีการดาวน์โหลดเพื่อทำการ plug in กับ Microsoft Word ด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าแรกจะปรากฏในลักษณะแบบนี้นะคะว่ามีการโชว์ว่าตัว EndNote Web เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ Search ฐานข้อมูลได้นะคะ Search บทความจากฐานข้อมูลได้ทำอะไรได้บ้างนะคะ สร้างนะคะ การอ้างอิงด้วยด้วยการพิมพ์ด้วยตนเองนะคะ มีการแชร์นะคะ create group ต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้งานร่วมกับ Microsoft Word ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการสร้างบัญชีการใช้งาน EndNote ของแต่ละคนแล้วนะคะ Quick Search นะคะ เรียบร้อยค่ะ